โอเค สวัสดีครับทุกคน มา เรามาต่อกันกับเกม Mist Survival เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกว่า เอ่อ <laughs> ก่อนเนี้ยมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ผมไปตะลุย ไอ้ ไอ้นี่มาแล้วนะ เมืองใหม่นะครับ แล้วก็ไปเจอจี จียอนมานะครับ แต่ว่าคลิปที่ผมอัดอะเสียงมันไม่เข้านะครับ <laughs> โอ้โห อย่างเศร้า ก็เลยต้องเอามารวมกันคลิปเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแบบสปีดเป็นไฮไลท์กันเลยแล้วกันละครับ <laughs> เออ ก่อนจะ ก่อนจะไปช่วยจียอนนะครับ ทำภารกิจแล้วก็ไปดูบอสเมืองใหม่อีกรอบนึงนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูคลิปสปีดกันก่อนนะครับ <laughs> โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไปตะลุยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า คลิปผมเสียงมันไม่เข้านะครับ โอ้โห อย่างเซ็ง อัดไว้อย่างเยอะเลยนะครับ เอ้ย แล้วก็อันนี้ อ่า ผมก็ข้ามเล่นจนข้ามมาสองคืนแล้วนะครับ ตามที่จียอนบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกับจียอนนะครับ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่แครอแคมป์นะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่แครอแคมป์นะว่าเขาอยู่จริงไหม ถ้าไม่อยู่ก็ต้องไปที่แคมป์ใหญ่นะครับ ไป ไปกันเลยครับ เฮ้ย แต่ตอนนี้เสียงออกนะ ผมเช็คแล้วนะ <laughs> เออ อยู่ๆไมค์มันก็ดิสออกไปเฉยเลยนะครับ เสียงไม่เข้านะครับ งงมากเลย มาแล้ว ไหนล่ะครับ จียอน จียอนอยู่ไหนเอ่ย ผมว่าโดนหลอกแน่เลยว่ะ น่าจะต้องไปที่แคมป์ใหญ่นะผมว่านะ เออ จียอนเขาไม่ได้วาร์ปมานี่ เพราะจียอนเป็นช่างซ่อมนะครับ มันไม่มีที่ซ่อมรถอะ ใช่ไหม ไอ้เจ้านี่ก็ยังนอนไม่ตื่น เอ้ย โดนจียอนต้มอีกแล้ว คราวที่แล้วก็ไม่ยอมไปอยู่แคมป์บ้านเรานะครับ คราวนี้ต้มเราให้เรามาหาที่นี่อีกนะ <laughs> เฮ้ย จียอนนี่นักปั่นปะเนี่ย ไม่อยู่จริงนะครับ ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวต้องไปดูที่แคมป์ใหญ่นะครับ ว่าเจ๊เขาจะว่าไงนะครับ <laughs> โอ้ย โดนหลอก ไปไปไป ไปแคมป์ใหญ่กันต่อครับผมโอเคมาแล้ว อ้าว เขาเปลี่ยนคนนะครับ เป็น เอ่อ พี่เจมมาคุยแทนนะ แล้วจียอนไปไหนวะ โอเค เดี๋ยวคุยกับพี่เจมก่อนแล้วกัน สวัสดีเพื่อน เห็นจียอนหรือเปล่า โอเค เขาเหมือนจะให้ไปช่วยจียอนนะครับ ไปช่วยจียอน เอ่อ จากไอ้พวกแก๊งคาราวานคนกินคนนะครับ น่าจะต้องทะลุอุโมงค์ไปนะครับ โอเค ไป เราต้องกลับไปทางอุโมงค์อีกรอบนึงนะครับ <laughs> ไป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 โอเค มาถึงแล้วนะครับ โอเค โอ้ มาถึงพวกก็จ้วงเราเลย อุ๊ย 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 มันยิงโดนเกาะมันด้วย ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห แล้วพวกดรอปมาเชเต้ โอ้โห เป็นร้อย <laughs> เออ เดี๋ยวนะ เออ เจ๊จียอนน่าจะอยู่บ้านไหนสักบ้านหนึ่งนะครับ ไอ้พวกเป็นบ้านร้างในแคมป์อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้โห พวกวิ่งมาจ้วงดอกมาเชเต้ แล้วมีไอตัว ไอตัวด้วงตัวหนอนนี่อีกแล้วเต็มไปหมดเลย เอ้ย ขึ้นมาได้ไง เออ ขึ้นมาได้ไงไอ้หนู เขาบอกว่าให้พาจียอนกับทีมกลับไปนะครับ มันมีสองตัวนะ ผมจำได้ไอตัวปากอ้า ตัวนึงอยู่ไหนวะ ไม่เป็นไร ช่างมัน อ้าว แล้วหนวดพี่ไปไหนล่ะ พี่ไม่ดับหนวดเหรอ เอา อ๋อ อยู่นี่ โอเค เอ่อ จียอนน่าจะอยู่บ้านไหนสักบ้านหนึ่งนะครับ คิดว่านะ นี่ปะ รูปหมัดนี่ปะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อุ้ย มาช่วยแล้ว จียอน ตื่น อ้าว เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องพาพากลับไปที่แครอแคมป์ อ๋อ แครอแคมป์มันคือแคมป์ใหญ่ใช่ไหม ไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นลิกแคมป์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวน้อง เอ้ย วางน้องกับพื้นอย่างนี้เลยเหรอ เออ น้องไปนอนบนเตียงนะจ๊ะ เอานอนกับหัวกับหางไปก่อนละกัน โอเค จมเตียงไปเลย เอาหายใจออกไหมนะ <laughs> โอเค เฮ้ย มันมีรอยเตียงยุบด้วยนะ เฮ้ย สวยอยู่ โอเคไป กลับไปที่แครอแคมป์ครับ คือแคมป์ใหญ่นะครับ มาแล้วพี่เจมส์น้องแครอเอ้ย น้องจียอนคนสวยมาแล้ว แล้วยังไง เอ่อ น่าจะต้องไปพาไปห้องพยาบาลนะผมว่านะ ห้องพยาบาลอยู่ชั้นไหนวะ เพราะว่าในแพทเก่าผมจำได้มันมีห้องพยาบาลนะ เราก็ช่วยจียอนแบบนี้แหละ เอามาที่เตียงพยาบาลแล้วเราถึงจะพากลับบ้านได้นะครับ นี่ปะ โอเค ตอบเข้าไปที่เตียงพยาบาลครับ Take จียอน Recover Room ก็นี่ไง ถึงแล้วไง แล้วยังไงต่อ ก็เอาลงแล้วไง แล้วยังไงล่ะ เอ้า ไอ้นี่ตัวเดียวกับที่นอนในรถบ้านนี่ <laughs> ก็เราวางแล้วอะ แล้วยังไงอะ อ้าว อย่าบอกนะว่าบั๊ก ต้องออกเข้าใหม่อีกแล้วเหรอ ก็ผมวางไปแล้วไง นี่ร้านไม่มีอะไร หรือว่าต้องใช้ยาปะ เอ่อ ต้องใช้ยาไหม ผมมียามาเผื่อนะ <laughs> พกยามาเต็มเลยนะ ใช้ยาไหมเจ๊ เจ๊ป่วยหนักใช่ไหม กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้ ผมว่าต้องออกเข้าใหม่ว่ะ เพราะเมื่อกี้ผมวางไปก่อนแล้วมันถึงขึ้น quest อะ แย่แล้ว มันก็ยังเหมือนเดิมอะ ก็บอกว่าให้พาจียอนไปที่ห้องพักฟื้น ก็พามาแล้วเนี่ย เอ้า จียอนหาย เดี๋ยว ผีหลอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจียอนไปไหนอะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว จียอนหาย จียอนหายไปไหน เอ้า บ้าปะเนี่ย อ้าว ตลกแล้ว เจ๊ยังอยู่ไหมเจ๊ อ้าว เจ๊ยังอยู่นะครับ โอ้ย ตัวอะไรนักหนาเนี่ย เจ๊ยังอยู่เหรอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวต้องพากลับไปใหม่นะครับ โอ้ย วุ่นวายชีวิตรุงรัง <laughs> ที่ปากอ้ายตัวไปไหนวะ ไม่ใช่มาซวบกูข้างหลังนะ ร้องนะ กรี๊ดเลยนะ โอเค เฟสขึ้นแล้วครับ ไป พาเจจียอนกลับไปที่เดิมนะครับ ที่น่าจะบั๊ก แต่ก็ควรจะแบบว่า <laughs> เออ แจ้งเตือนตอนที่ถึงแคมป์ ไม่ใช่เอาไปวางแล้วเพิ่งแจ้งเตือนนะครับ รุงรังเลยทีนี้ เอ๊ะถึงแล้วเจ๊ รอบนี้คงไม่มีปัญหาใช่ไหม ไอ้รูปหมัดตรงนั้นน่ะคือใครวะ โคตรงง จะว่าเป็นสกอตก็ไม่ใช่นะ มันไกลเกินนะ บ้านเราอยู่นู่นเลยอะ หรือว่าใช่วะ <laughs> เจ๊ไม่เป็นไร เอาเจ๊แกขึ้นเตียงก่อนนะครับ เฮ้ย ฟังดูแปลกๆ <laughs> ฟังดูแปลกๆ จัดไปเจ๊ เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้น แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อสิ ต้องรอเจ๊แกพักฟื้นเองเหรอ โอเค ระหว่างนี้ผมว่าเราไปจัดการบอสพี่เบิ้มดีกว่านะครับ โอเคมาครับ ถึงเมืองแล้วครับ คนได้ยินเสียงตุบๆไหมครับ นั่นแหละครับ ว่าไอ้เจ้าบอสเบิ้มนี่แหละ ผมไปดูมาแล้วนะ เขาบอกว่าต้องใช้ เอ่อ อาร์ พี จี สองลูกนะครับ ในการเปิดเผยตัวมันนะครับ มันล่องหนอยู่นะ อาร์ พี จี สองลูกนะครับ ในการเปิดเผยตัว อ๋อ นี่ไง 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 มาแล้ว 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 โอเค ต้องยิงตอนมันเป็นแสงตุบๆใช่ไหม สองลูกใช่ไหม เปิดเผยตัว เออ ด้านหน้ามันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น อ๋อ ด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้ โอเค ต้องยิงหน้ามัน สองนัด เปิดเผยตัวใช่ไหม จัดไปหนึ่งนัด ชื่อซีเดอร์นะครับ ซีเดอร์ ซีเดอร์ เอ้ย เอเลี่ยนอีสานนี่หว่า <laughs> ซีเดอร์ ซีเดอร์มาแล้ว เปิดเผยตัวมาแล้ว จัดการต่อเลยครับ จัดการต่อเลยครับ เออ จัดการต่อเลยครับ เฮ้ย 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 มันหายตัวได้ อ๋อยังอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ที่เดิมอยู่ที่เดิมซีเดอซีเดอ เออซีเดอ เอ้ยมันเดินไปทางนู้นว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องวิ่งไปหน้ามันครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่เจอตุ่ม เอ้าหน้ามันอยู่ทางนู้นเหรอ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่เจอตุ่มยิงมันนะครับ เราวิ่งมาข้างหน้ามัน อืมซีเดอซีเดอ เออซีเดอเหรอซีเดอเหรอผีอย่ายุ่งผีอย่ายุ่ง ผีอย่ายุ่งผีอย่ายุ่ง อืมโอ้โหผีเดี๋ยว โอ้ยแล้วไปปีนผีทำไมเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวกูตาย อือหือ โอ้โห แล้วผีอย่างแจมเลย มันไปไหนแล้ววะซีเดออะ เสียงมันอยู่ข้างหน้า อยู่ซอยหน้าเราเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันเดินออกมาแล้วนะครับ ซีเดอซีเดอใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว นี่ไงซีเดอ เอามาวับวับออกมา ซีเดอซีเดอ ซีเดอ นี่ไงซีเดอ โอ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผีผี อืม โอ้โห บอสตายแล้วแต่ซอมบี้อย่างเยอะ อืมซีเดอเล่นอยู่แล้ว เกือบตายเหมือนกัน เจ้าซีเดอนี่นะ เก็บของก่อน แล้วยังไงอะครับ มัน ไอซีเดอมันตายแล้วยังไงต่อ รูทไม่ได้นะครับ โอ้ อาร์ พี จี ผม สิบเท่าไหร่ลูกไม่รู้อะ เหลือลูกเดียวนะครับ โอ้ยเจ้าซีเดอ ปีนซีเดอได้ไหม ปีนไม่ได้นะครับกระเด้งนะ <laughs> โอเค ก็จัดการมันเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวยังไงต่อล่ะ เดี๋ยวลองกลับไปหาเจ๊จียอนดิเขาจะฟื้นไหม หรือ อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นนะครับไม่รู้เหมือนกัน รูปหมัดยังไม่หายเลยอะ ไม่รู้คือใคร อาวุธไปเก็บเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ซอมบี้อย่างเยอะ แล้วพื้นมันยังลอยอยู่เลยดูดิ <laughs> เขายังทำเมืองนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขึ้นไปกลับมา จีไปเก็บ เหลือลูกเดียว เอ้ย แล้วหายากด้วยนะ ทำเป็นเล่นไปนะ เอ๊ะ ไปครับ ลองแผนเจ๊จียอนดูอีกทีครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ เจ๊จียอน Recovery ได้หรือยัง ถ้ายังก็น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะผมว่า เออ ยังนะครับ น่าจะใช้เวลาหลายวันนะ เหมือนเวอร์ชันก่อนๆนะครับ เออ เวอร์ชันก่อนๆเขาจะลุกมานั่งห้อยสายน้ำเกลืออะไรพวกเนี้ย น่าจะคล้ายๆกันนะผมว่า โอเค ไป ของไปเก็บที่บ้านดีกว่านะครับ โอเค ถึงบ้านแล้ว จอดรถให้เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม อ๋อ ลูกหมัดนี่ เออ ลูกหมัดไอ้ตรงนั้นหายไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนะครับ ก็โอเคครับ โอ้โห เคลียร์บอส เคลียร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ภารกิจผมก็ทำหมดแล้วนะ พวก quest เอ็น พี ซี นะครับ อืม ก็ผมว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เกมนี้ <laughs> เกมก็ยังบั๊กเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตามสไตล์ <laughs> ถ้าคนเคยเล่นตั้งแต่เกมเปิดมาตอนแรกเลยนะ ก็จะบั๊กบั๊กแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมว่าที่ frame rate ตกน่าจะเกี่ยวกับพวกบั๊กบั๊กของนะครับ ของที่เก็บไปแล้วบางที่มันจะเกิดซ้ำ แล้วพอเราเข้าไปใกล้ๆมันก็จะวาร์ปหายนะครับ เออ ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นเพราะอันนี้นะครับ เออ ของแบบว่าเกิดซ้ำๆกันแล้วก็หายอะไรเงี้ย ทำให้เฟรม เฟรม เฟรมอาจจะตกได้นะครับ ก็โอเคครับ อ่า อันนี้ก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกมต่อๆไปเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับผม แต่หลังจากนี้ ไปไลฟ์สกรรมต่อนะครับ <laughs> บ้านจะแตกแล้วครับ มาอัดเกมมิดเนี่ยครับ <laughs> ไม่ได้เข้าสกรรมเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับผม ก็บ๊ายบายครับ